เรื่องราวความชิบหายของสองพี่น้องระหว่างซึคิโกะกับโทมิเอะ ส่วนซึคิโกะที่ชื่นชอบการถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจ เธอก็แอบชอบรุ่นพี่ที่ชื่อโทชิโอะแห่งชมรมยูโด เขาเป็นอดีตแฟนเก่าของพี่สาวของเธอที่ชื่อโทมิเอะ หลังจากที่พี่สาวของเธอได้เสียชีวิตลง เหตุการณ์ความชิบหายจึงได้เริ่มต้นขึ้น สวัสดีครับ นี่คือช่อง
Bagman
หนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังมีชื่อเรื่องว่า โทมิเอะ Unlimited หนังญี่ปุ่นปี 2011 ชอบกด sub ใช่กดแชร์ แต่ถ้าใช่มากๆ ให้กดคอมเมนต์ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าพวกเรา เรื่องราวเริ่มต้นหลังบริเวณรั้วโรงเรียนซึคิโกะกำลังถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนของเธอโยชิเอะ โยชิเอะบอกว่าทำไมไม่ไปถ่ายรูปพี่สาวของเธอดูล่ะ พี่สาวของเธอน่ะ สวยกว่าฉันอีกซึคิโกะกำลังเดินไปถ่ายรูปพี่สาวของเธออย่าง slow motion ขณะนั้นโทเมะกำลังยืนพูดคุยอยู่กับโทชิโอะแฟนของเธอ โทเมะรู้ว่าน้องสาวของเธอกำลังจะเดินมาหาเธอ เธอจึงรีบวิ่งมาหา แล้วบอกกับน้องสาวว่าที่เธอต้องการถ่ายรูปฉัน เพราะว่าเธอกำลังอิจฉาฉันอยู่ใช่ไหมล่ะ ซึกิโกะจึงบอกกับพี่สาวของเธอว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะ ในจังหวะนั้นก็ได้มีแท่งเหล็กร่วงหล่นลงมาจากตึก มันได้ร่วงหล่นลงมาเสียบที่ไหล่ซ้ายของโทมิเอะจนทะลุร่างกาย เลือดสาดกระเด็นเส้นซ่านซึกิโกะเห็นพี่สาวของเธอได้เสียชีวิตไปต่อหน้า เธอก็ได้กรีดดังลั่น เผลอทำกล้องถ่ายรูปเจ้ากรรมร่วงหล่นกระแทกลงพื้น แล้วกล้องถ่ายรูปนั้นมันก็ได้กดชัตเตอร์ในตอนที่พี่สาวของเธอมีเหล็กเสียบอยู่พอดี1 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกซึคิโกะ เธอก็กำลังฉลองวันเกิดในบ้านแสนสุขอยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่ของเธอก็ได้บ่นคิดถึงพี่สาวของเธอว่าป่านนี้ยังอยู่ก็คงจะอายุ 18 แล้วก็คงจะโตขึ้นเยอะ จากนั้นก็ได้มีคนมากดกริ่งที่หน้าบ้านของเธอซึคิโกะจึงอาสาไปเปิดประตู ผลปรากฏว่าคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านเธอนั้นก็คือโทมิเอะพี่สาวของเธอเองซึคิโกะก็ stun อย่างมากว่าพี่สาวของกูเดสมอเล่ไปแล้วนี่หว่าซึคิโกะจึงบอกพ่อแม่ พ่อแม่ของเธอก็บอกว่าอย่ามาพูดล้อเล่นแบบนี้นะ จากนั้นพ่อแม่ก็ได้เปิดประตูออกมา พวกเขาดีใจกันเป็นอย่างมาก จนเผลอเข้าไปกอดโทมิเอะ แต่ซึคิโกะก็ยังแปลกใจครับเพราะได้เห็นพี่สาวของเธอตายไปต่อหน้าต่อตา โทมิเอะบอกว่าเธอหิวข้าวอย่างมาก จนแย่งเค้กวันเกิดของน้องสาวตัวเองกิน เธอบอกกับพ่อว่าอยากกินไข่ปลาคาเวียร์แล้วยืนยันว่าจะกินให้จงได้ครับ พ่อของเธอก็บอกว่ามันค่อนข้างยาก และมีราคาที่แพง แต่เธอก็เอะอะโวยวายว่าจะกินให้ได้ พ่อของเธอเกิดใจอ่อน และบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อมาให้แดก โทมิเอะหยิบรูปของตัวเองขึ้นมาดูครับ แล้วเอากำปั้นต่อยมันจนแตก ทุกคนในครอบครัวต่างก็ตกใจเป็นอย่างมาก โทมิเอะก็ได้พูดออกมาว่า ต่อไปเนี้ยไม่ต้องมาดูฉันในรูปอีกแล้วนะ เพราะฉันอยู่ตรงนี้แล้วไง เช้าวันต่อมาคุณแม่เอารูปของโทมิเอะไปเผาจนหมดตามคำสั่งของเธอซึกิโกะเห็นก็ตกใจครับเธอรีบวิ่งเข้าไปห้ามแล้วหยิบรูปออกมาใบหนึ่งที่อยู่ในกองไฟซึกิโกะกับพี่สาวของเธอยื้อแย่งรูปใบนั้นกันจนตัวพี่สาวของเธอเนี่ยกระเด็นไปกระแทกกับผนังพ่อของเธอเนี่ยก็เข้ามาตบหน้าซึกิโกะอย่างแรงแล้วก็บอกให้ขอโทษพี่สาวเดี๋ยวนี้โทมิเอะก็ใส่ไฟเธอยุยงพ่อของเธอให้เห็นดีเห็นงามในการใช้ความรุนแรงกับเธอจนพ่อของเธอเนี่ยได้ใช้สายไฟเฆี่ยนตีซึกิโกะจนสลบไปอย่างกับนางทาสพอตกเย็นซึกิโกะเห็นพี่สาวของเธอกำลังจะอาบน้ำโทเมะเห็นว่าเธอเนี่ยกำลังแอบมองดูอยู่จะมองดูทำไมอ่ะมาอาบน้ำด้วยกันสิในขณะนั้นที่กำลังอาบน้ำกันอยู่ซึกิโกะบอกกับพี่สาวว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ได้รับความสนใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะไม่เหมือนกับฉันน่ะไม่มีค่าอะไรเลยคนที่ควรหายไปควรจะเป็นฉันมากกว่าจากนั้นพี่สาวของเธอก็ได้เข้ามาจูบกับเธอและบอกกับเธอว่าการที่ฉันจูบทำให้ฉันได้รับรู้ว่าเธอเนี่ยเศร้าใจขนาดไหนพี่สาวของเธอก็บอกให้เธอดูแผลตรงไหล่จากนั้นมันก็ปรากฏเห็นใบหน้าของคนขึ้นมาพร้อมกับแลบลิ้นมาที่เธอเธอตกใจสุดขีดรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำบอกกับพ่อแม่ของเธอว่าโทมิเอะเป็นปีศาจ พ่อแม่ของเธอก็ไม่เชื่ออยู่แล้วครับแล้วพ่อของเธอก็บอกให้ขอโทษพี่สาวเดี๋ยวนี้พี่สาวของเธอก็เดินออกมาจากห้องน้ำในสภาพที่ดูปกติดีแล้วบอกว่าฉันจะไม่อยู่บ้านหลังนี้อีกแล้วเธอแต่งตัวฉกเงินออกจากกระเป๋าพ่อแม่เตรียมตัวที่จะออกจากบ้านหลังนี้ครับพ่อของเธอเนี่ยก็ทำใจไม่ได้ที่เธอจะจากไปอีกเขาจึงฆ่าและหั่นศพเธอในขณะที่หั่นศพอยู่พ่อก็บอกกับแม่ว่ามันเหมือนมีเสียงบางอย่างสั่งให้เขาทำแต่แม่ก็แย้งว่าไม่ต้องมาพูดหรอกฉันไม่อยากฟังอะไรตอนนี้ซึกิโกะกำลังมองดูเหตุการณ์อยู่ก็ได้เห็นหัวพี่สาวของเธอกอกตาไปมาและหันมามองที่เธอเช้าวันรุ่งขึ้นซึกิโกะก็ต้องไปโรงเรียนครับแม่ของเธอเนี่ยช่วยพ่อหั่นศพทั้งคืนก็ได้มาจัดเตรียมปิ่นโตกับข้าวให้เธอไปกินที่โรงเรียนแล้วก็ดันเผลอทำเศษเนื้อชิ้นส่วนของพี่สาวตกลงไปในปิ่นโตโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วภาพก็ตัดมาที่โรงเรียนซึกิโกะก็กำลังเรียนหนังสืออยู่ในห้องเรียนอยู่ดีๆคุณครูเนี่ยก็ได้มีการแนะนำเด็กใหม่ที่จะเข้ามาเรียนในชั้นเรียนสวัสดีค่ะนี่แนนโนนะคะอ้าวคนละเรื่อง เธอชื่อโทมิเอะแถมหน้าตาก็เหมือนกันอีกละครับนี่มันชักแปลกๆช่วงพักกลางวันซึกิโกะกับเพื่อนของเธอก็มานั่งแดกข้าวกันที่อยู่ในห้องเรียนซึกิโกะแง้มดูกับข้าวที่แม่จัดปิ่นโตมาให้ก็พบว่ามีใบหน้าที่เหมือนพี่สาวของเธออยู่ข้างในเต็มไปหมด เธอตกตะลึงแล้ววิ่งเอากล่องข้าวไปทิ้งที่กองขยะเพื่อนของเธอก็เกิดสงสัยครับจึงเดินตามไปเสือกแล้วไปดูที่กองขยะและได้พบเห็นสิ่งเดียวกันนั้นก็คือใบหน้ามนุษย์ที่อยู่เต็มในกล่องข้าวเต็มไปหมดเพื่อนของเธอกรีดร้องด้วยความตกใจกับสิ่งที่เห็น ในจังหวะที่เธอกำลังอ้าปาก พวกมันจึงใช้ลิ้นยาวๆทะลวงเข้าไปในปากของเธอ แล้วฉากก็ตัดเข้าไปในห้องเรียนซึกิโกะก็ไม่เห็นเพื่อนของเธอ เข้ามาเรียนในคาบเรียนครับ เธอยังแอบคิดสงสัยอยู่ แล้วเพื่อนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา ก็ได้มาส่งยิ้มให้เธอแบบแปลกๆ ภาพก็ตัดมาที่เหตุการณ์ในบ้าน พ่อของเธอกำลังนั่งหมดอาลัยตายอยาก จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงเรียก คุณพ่อคะ คุณพ่อคะ จากนั้นนั่นก็คือเสียงของโทมิเอะนั่นเองครับ ซึ่งตอนที่หั่นศพนั้น คุณแม่ของเธอได้เผลอเอาหัวของเธอไปใส่ในถังขยะและไม่ได้เอาไปทิ้ง พ่อของเธอก็ได้บอกว่าเธอไม่ใช่ลูกฉัน เธอมันเป็นนางปีศาจ แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอคือตัวจริง แล้วเธอก็อยากได้ร่างกายของเธอคืน แต่พ่อของเธอก็เอาไปฝังไว้แล้วบนภูเขา โทมิเอะเธอบอกกับพ่อว่า ถ้างั้นคงต้องใช้ร่างกายแม่ไปก่อน พ่อของเธอก็เกิดใจอ่อนอีกแหละ และยอมหน้ามืดตามัวทำตามที่เธอบอก ฉากก็ตัดมาที่ซึกิโกะกับโทชิโอะกำลังยืนกระหนุ่งกระหนิงกัน โทชิโอะก็ได้บอกว่า นี่ก็ผ่านมา1 ปีแล้วเนาะกับเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะ เธอคงเป็นทุกข์และโทษตัวเองน่าดู แต่ฉันน่ะเป็นห่วงเธอนะซึกิโกะ เธอจึงก้มหน้าลงมาเขิน แล้วโทชิโอะก็วานให้เธอไปช่วยถ่ายรูปในชมรมยูโด เธอก็ตั้งใจถ่ายอย่างขมักเขม้นครับ ในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังฝึกซ้อมกันอยู่ อยู่ดีๆโทมิเอะก็โผล่เข้ามาเพื่อท้าประลองกับทุกคน และทุกคนก็โดนจับทุ่มจนหมดจนถึงตาโทชิโอะเขาถามกับเธอว่า อ้าวเธอตายไปแล้วนี่กลับมาได้ยังไงเนี่ย โทมิเอะก็บอกว่าฮะ กูเคยรู้จักมึงด้วยเหรอ ก็ไม่เห็นรู้เรื่องเลยนี่ ก่อนที่ทั้งสองคนจะกลิ้งล้มลงครับ แล้วเธอก็จูบกับเขา ซึ่งมันเป็นภาพที่บาดใจซึกิโกะซะเหลือเกิน พอหลังเลิกเรียน เธอก็วิ่งตามโทมิเอะไป ไปบอกกับเธอว่า นี่หล่อนห้ามยุ่งกับรุ่นพี่ของฉันนะ ฉันไม่อนุญาต แต่โทมิเอะก็บอกว่า ฉันไม่ชอบไก่อ่อนอย่างเขาหรอก ก่อนที่จะเดินควงหนุ่มวัยทำงานคนนั้น และเดินจากไปครับซึกิโกะเธอกลับมาบ้าน เธอถามกับพ่อว่าและของพวกนั้นล่ะ พ่อก็บอกว่ากลัวไปฝังไว้แล้วบนเขา ของพวกนั้นก็คือศพพี่สาวของเธอนั่นเองครับ ฉากก็ตัดมาที่พ่อกำลังป้อนไข่ปลาคาเวียร์ให้กับโทมิเอะ ในตอนนั้นสภาพของเธอเหมือนกับกระสือ ที่เหลือแต่หัว เธอบอกพ่อว่าเธออยากได้ร่างกายคืนเดี๋ยวนี้ ก่อนที่พ่อของเธอจะทำการหั่นศพแม่ แล้วโทมิเอะก็หัวเราะออกมาด้วยความสะใจ <laughs> อย่างโรคจิต เย็นวันต่อมาที่โรงเรียนซึกิโกะก็กำลังเดินเตร็ดเตร่อยู่ตามปกติ ในขณะนั้น เธอก็เห็นโทมิเอะกำลังเดินควงแขนอยู่กับรุ่นพี่โทชิโอะ แล้วโทมิเอะก็หันมามองเยาะเย้ยเธออย่างกับหนังไทย มันจึงทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมากครับ เธอรีบวิ่งเข้าไปในห้องล้างรูปที่มีรูปถ่ายอยู่ใบหนึ่ง ที่ถ่ายติดโทมิเอะในช่วงเกิดเหตุ เป็นรูปที่เหมือนถ่ายติดพลังงานบางอย่างครับ ที่มันกำลังออกมาจากไหล่ของเธอ ระหว่างนั้นเพื่อนของเธอโยชิเอะก็ได้เข้ามาหาเธอซึกิโกะถามว่ามึงหายไปไหนมาเนี่ย โทรไปตั้งหลายสายก็ไม่รับ แต่เพื่อนของเธอก็ทำเฉยๆครับ แล้วบอกว่านั่นคือรูปอะไรน่ะ ซึกิโกะก็ถามว่า เนี่ยมันจะเป็นรูปที่จะพิสูจน์ว่าโทมิเอะคือปีศาจเราจะต้องเปิดโปงเธอ แต่เธอจะต้องช่วยฉันนะ เพื่อนของเธอก็ปฏิเสธ และบอกว่าอีดอกกูมีเพื่อนใหม่แล้ว โยชิเอะก็เปิดไหล่ออกมาให้ดูครับ ก็พบว่าเธอได้เป็นส่วนหนึ่งของโทมิเอะไปเรียบร้อยแล้ว และซึคิโกะก็ได้รีบวิ่งหนีออกมา เธอวิ่งหนีไปที่ห้องชมรมยูโด เธอถามคนในชมรมว่า พี่โทชิโอะอยู่ไหน พวกเขาคนหนึ่งก็ได้บอกว่าโทชิโอะอยู่ในห้องอบรมอยู่กับโทมิเอะ จากนั้นซึคิโกะจึงรีบวิ่งออกไป ระหว่างนั้นไม่นาน โยชิเอะก็ได้เข้ามาในห้องชมรมยูโด ถามพวกเขาว่ามีใครเห็นซึคิโกะบ้าง แต่เสียงเนื้องอกมันก็ได้สะกดให้พวกเขามีความรู้สึกอยากที่จะตัดเนื้องอกนั้นออก แต่แทนที่จะตัดเนื้องอกออกครับ แต่ดันไปตัดหัวคนแทน หลังจากนั้นเนื้องอกของโทมิเอะก็ได้ควบคุมร่างของโยชิเอะเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้จัดการพวกเขาทั้งหมด ภาพก็ตัดมาในห้องชมรมโทชิโอะกำลังใช้คัตเตอร์แทงโทมิเอะอย่างบ้าคลั่งซึคิโกะก็เข้ามาในห้องพอดี เธอตะโกนเรียกเขาจนได้สติ เขาบอกว่าขอโทษ เพราะเขาไม่อยากเสียเธอไปอีกครั้ง อ่ะมึงแทงซะขนาดนี้จะไม่เสียมันไปได้ไงวะ แล้วมันก็ได้มีเสียงเข้ามาในหัว สั่งให้เขาทำแบบนี้ซึคิโกะเข้าไปดึงเขาออกมา ในระหว่างนั้นเลือดของโทมิเอะก็ได้ก่อตัวขึ้น เป็นร่างกายของโทมิเอะ เธอเรียกร้องให้เขาเข้าไปจุมพิตกับเธอ เขาสลัดซึคิโกะออก และเข้าไปจูบกับเธออย่างดูดดื่ม ซึคิโกะจึงเกิดความเสียใจและบันดาลโทสะ เธอเกิดความแค้นที่ไม่ได้รับความสนใจจากเขา เธอคว้ามีดคัตเตอร์มาแทงโทชิโอะจนเสียชีวิต แล้วเธอก็แทงโทมิเอะจนกลับกลายเป็นก้อนเลือดอีกครั้ง ซึคิโกะเธอเดินออกมาจากห้องชมรม ก่อนที่เธอเนี่ยจะถูกร่างของโยชิเอะวิ่งไล่ตามเธอมาติดๆ เธอวิ่งเข้าไปในห้องพักครูแล้วรีบล็อกประตู แต่ก็ได้มี surprise motherfucker มีโทมิเอะอยู่อีกหลายตนดักรอเธออยู่ในห้องครับ เธอกรีดร้องด้วยความกลัวอย่างสุดขีด โทมิเอะตนที่มีหัวก็ได้บอกกับเธอว่า ยิ่งเธอกลัวฉันก็ยิ่งมีมากขึ้น ยิ่งเธอหนี ฉันก็ยิ่งต้องการเธอ เธอถูกโทมิเอะหลายตนลุมล้อม ก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมาในบ้าน และพบว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่ความฝัน เธอเห็นพ่อกับแม่ของเธอกำลังจัดโต๊ะกินข้าวกัน เธอถามพ่อว่า แล้วพี่สาวล่ะคะ ก่อนพ่อจะบอกว่า หนูมีพี่สาวที่ไหนกันล่ะ ก่อนที่จะหันไปคุยกับแม่ว่า สงสัยลูกของเราเนี่ย อยากจะมีพี่สาว และทั้งสองก็หัวเราะกัน <laughs> ซึกิโกะหันไปมองรูปรอบๆบ้าน ก็มีแค่รูปตัวเธอกับพ่อแม่ เธอก็หัวเราะและคิดว่าทุกอย่างคงเป็นเพียงแค่ความฝันจริงๆล่ะครับ ก่อนที่พ่อของเธอจะพูดขึ้นมาว่า แต่โทเมะตอนนี้ เธอได้ทะลุตัวเองออกมาในโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ไม่ลองไปทักทายเธอดูสักหน่อยล่ะ มันจึงทำให้ซึกิโกะถึงกับตะลึงในสิ่งที่พ่อของเธอได้พูดออกมา แล้วแม่ของเธอก็ได้สวมหัวกลายเป็นโทมิเอะ ซึกิโกะก็กรี๊ดระหว่างนั้นโทมิเอะตัวจริง ก็ได้ปรากฏตัวออกมาอย่างกับไททัน แล้วปล่อยสมุนไพรที่เป็นตะขาบใบหน้าของเธอ เข้าไปจัดการซึกิโกะ แต่ผมขอเรียกตะขาบเฉยๆกันแล้วกัน จะได้เข้าใจกันง่ายๆ และมันก็ได้พลาดท่ากัดที่พ่อของเธอ แต่พ่อของเธอก็ยอมให้มันกัดด้วยความเต็มใจครับ ซึคิโกะเธอรีบวิ่งหนี แม่ของเธอก็รีบวิ่งตามไป ระหว่างทางก็ได้มีตะขาบอีกตัวมาดักรอเธอ แล้วมันก็ได้พลาดท่าโจมตีจิมิของคุณแม่ของเธอ เสร็จไปอีกราย คราวนี้ซึคิโกะกำลังรีบวิ่งหนีขึ้นบันได เธอก็ได้พบกับโทชิโอะ เขาพูดกับเธอว่า เธอออกมาจากความฝันแล้วเหรอ ฉันน่ะกำลังรอเธออยู่เลย และฉันก็ต้องพูดความจริง เพราะโทโมเอะเป็นคนบอกฉัน ในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะ ฉันไม่เคยรักเธอเลย และไม่เคยมีความรู้สึกอะไรกับเธอเลย ก่อนที่เขาจะหัวเราะออกมา <laughs> แล้วพยายามจะจับตัวเธอไปให้กับโทมิเอะครับ ซึกิโกะจึงผลักเขาตกบันไดอย่างง่ายดาย วิชายูโดที่เรียนมาไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย แล้วซึกิโกะก็ขึ้นบันไดได้สักสองขั้น ก็ได้เจอเพื่อนของเธอโยชิเอะโผล่มาอีกคน แล้วพูดกับเธอว่า อีดอกในความเป็นจริงแล้วอ่ะ กูไม่ได้เป็นเพื่อนกับมึงเลย กูแอบนินทามึงลับหลังตลอดเลยแหละ นี่มันนครน้ำเน่าชัดๆซึกิโกะจึงผลักเพื่อนของเธอตกบันไดลงไปด้วยความแค้น แล้วตะขาบก็รุมแดกเธอตายไป เธอวิ่งหนีขึ้นไปบนห้อง ปิดประตู แต่โทมิเอะก็พยายามที่จะพังประตูเข้ามา เธอจึงละจากประตูและคว้ากล้องถ่ายรูปมาถ่ายไททันโทมิเอะ แล้วโทมิเอะก็หลบออกไปเพราะแสบตาจากแสงแฟลชซึคิโกะจึงได้จังหวะรีบหนี เธอวิ่งฝ่าวงล้อมของตะขาบ แต่โทมิเอะก็ได้มาดักทางเธอไว้หมดแล้วครับ ก่อนที่เธอจะพูดกับซึคิโกะว่า ไม่มีใครรักเธอหรอก ซึคิโกะจึงตอบกลับปีศาจตัวนี้ไปว่า นั่นมันก็เรื่องของกู ไม่เกี่ยวกับมึง แล้วโทมิเอะก็พูดขึ้นมาว่า ฉันหลงเสน่ห์ในความเหงาของเธอ ซึคิโกะจึงได้ถามกลับไปว่า แล้วมึงเป็นใครกันแน่วะ ต้องการอะไรจากกูเนี่ย โทมิเอะก็ได้บอกว่า ฉันคือพ่อแม่ ฉันคือโทชิโอะ ฉันคือโยชิเอะ ฉันคือทุกคนที่เธอรัก ฉันคือทุกคนที่เธอเกลียด ฉันต้องการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเธอ ซึคิโกะก็ได้ตอบกลับไปว่า ถ้างั้นก็ได้ เพราะกูไม่มีทางเลือก อย่างน้อย มึงก็เป็นคนเดียวที่ต้องการกูจริงๆ แล้วโทมิเอะก็ได้บอกกับเธอว่า เธอไม่ต้องกลัวนะ เธอเป็นคนพิเศษสำหรับฉัน ฉันน่ะจะค่อยๆแดกเธออย่างอ่อนโยน แล้วซึคิโกะก็โดนตะขาบนับสิบลุมแดกตายไป และภาพก็ตัดมาที่โทเมเอะได้ฟิวชั่นกับซึคิโกะมาเรียบร้อยแล้ว เธอได้เดินออกไปตามทาง พบว่าทั้งเมืองทุกคนได้กลายเป็นโทเมเอะเกือบหมดเลยก็ว่าได้ครับ ก่อนที่เธอจะเดินไปพบกับชายหนุ่มวัยทำงานคนนั้น ที่เคยมาดักรอเธอหน้าโรงเรียน ใบหน้าของเขาเหมือนจะมีเรื่องกังวลอะไรสักอย่าง แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ชายหนุ่มคนนั้นกำลังใช้มีดทำครัว แทงโทเมเอะอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับพูดพร้อมน้ำตาขึ้นมาว่า เพราะฉันต้องการเธอมาก ฉันไม่อยากให้ใครมาแตะต้องเธอ ฉันขอโทษ แต่คนที่ถูกแทงไม่ใช่โทเมเอะครับ แต่กลับกลายเป็นซึคิโกะแทน โทเมเอะพูดกับเธอผ่านกระจกว่า เธอดีใจไหมที่เขาต้องการเธอน่ะ ก่อนที่ทั้งคู่จะหัวเราะประสานเสียงกัน แล้วซึคิโกะก็ได้สิ้นใจตายในที่สุด เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ คุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่าง เพราะผมอ่านทุกคอมเมนต์ และหนังเรื่องนี้ดูแลได้อะไร ช่วงข้อคิดจากหนัง อย่าเอาความสุขของเราไปยึดติดไว้กับใคร ถ้าความสุขของเราขึ้นอยู่กับคนอื่น เราก็จะไม่มีความสุข ความรักก็เช่นกัน เรารักเขา ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้รักเราล่ะ เราจึงเป็นทุกข์มาก เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรเริ่มที่จะรักตัวเองให้มากๆ ส่วนคนอื่นที่เข้ามาทำดีกับคุณ ก็ถือว่าเป็นกำไร โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ